สวัสดีครับผม วันนี้เราอยู่ที่โรงแรมโอเรียนเต็ลนะครับ ฝั่งเจริญนครนั่นเองนะครับ เป็น ศาลาเรียกว่าศาลาริมน้ำนะครับผม กับ วันนี้นะครับงาน D-Stone นะครับผมยาง D-Stone นี่เองนะฮะ เป็น dealer ปาร์ตี้นะครับ สำหรับวันนี้เราก็ แบ่งเป็น2วงเลยนะครับ จะบรรเลงด้านนอก แล้วก็มีด้านในด้วยนะครับผม สำหรับ Bass ก็มีทั้ง double Bass แล้วก็ Bass ไฟฟ้านะครับ แล้วก็ในห้างวันนี้นะครับผม
สวัสดีครับฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับ วันนี้อาร์ตสุดยอด Man of the Match ครับ เป็นวง double bass อย่างแท้ true เพราะ
มี Bass แล้ว
2ตัว
2ตัวด้วย
ข้างนอกตัวใหญ่ข้างในตัวเล็ก
เหมือนเก็บกดไงไม่รู้
ฮะมีพร้อมกันเลย
เอามาหมดเลย2ตัวเลย
ให้มีหมดเลยฮะขอให้มีเถอะครับ
ขอให้มีนะฮะ
ก็เดี๋ยวลูกค้าเราจะมาจากฝั่งโอเรียนเต็ลฝั่งโน้นครับ
ข้ามเรือมา
เราก็ข้ามเรือมาจริงๆผมเสนอราคาให้มีวงดนตรีในเรือด้วยนะฮะ
นี่นะครับถ้าเราเล่นก็เรือนี้เลยนะฮะ
แล้วก็พอขึ้นมาปุ๊บเนี่ยก็จะมี foyer วงดนตรีรับที่ foyer ที่1แล้วก็เข้าไปที่ในงานเนี่ยก็จะเป็น gala dinner ก็จะมีวงที่2รับ
มีห้องเลี้ยงอยู่ข้างในนะครับผม
ส่วนพิธีการก็หลังจากวงที่2รับก็จะมีการแสดงมี
ศิลปินด้วย
ศิลปินพิเศษเสร็จแล้วก็วงเราก็เล่นปิดท้ายเป็นวงเอา2 band ที่ว่าเนี่ยมารวมกัน ก็เป็นแจ๊ส and โจ๊ะสนุกสนุก
แจ๊ส and โจ๊ะนะฮะ
ใช่วันนี้ก็ใช้ดนตรีเยอะมากใช้ดนตรี
วันนี้เหมาหมด
multifunction เยอะมากนะฮะ
ครับ
ขนมาหมดเลยใครทำ multifunction ได้เอามาหมด
เอามาหมด
ครับอย่างเช่นมือ Bass ที่เล่น Bass ได้2 Bass ตัวพร้อมกัน
ครับ เอามาให้หมดเลย
2ตัวนะ
พร้อมกันเลยครับ
<laughs> ไปเดี๋ยวเราไปห้องพักกัน
ไป
ถ่ายคลิปทำไม
ฮัลโหลคุณสุทิน
สวัสดีครับ
นี่คุณสุทินมาด้วยนะครับ
อันนี้เป็นนักคนขับรถประจำวงครับ
มาด้วย
ใช่แล้ว
ของกินเยอะมากเลยนะคะ เตรียมมา
เป็นหน่วยเสบียงครับ
วันนี้คุณสุทินเลี้ยงเบอร์เกอร์นะครับ
ไม่เลี้ยงขาย
อันละ800 บาทนะคะพี่อาร์ต
พี่ตู่ไปเล่นไหนพี่เขาดาว
สภา อ้าวไม่ใช่เหรอคนละ
แล้วประเด็นคือถ่ายอยู่ด้วย
Things get sad, gets crazy living like it's out of tune. And I would hit the road and go that I know. Yeah. That someday it would bring me back to you. That someday it would bring me back home to you. You may not know that may be all I need.
Darkness, she is all I see. Come and rest your bones. Rest your bones with me. Driving slow on Sunday morning. And I never want to leave. Summertime, and the living is easy. Fish are jumping on, and the cotton is high. Oh, oh, your daddy's rich, and your ma is good looking. So hush, little baby, don't you cry. If I could be king, even for a day, I take you as my queen. There is no other way, and I love you. Yeah. Oh, can we have me? I tell that I be the fool, wishing for a day. If I can change the world, I would be the sunlight in the universe. You would think my life was really something good, baby, if I could change.
L is for the way you look at me. O is for the only one I see. V is very, very extraordinary. It's even more than anyone that you adore. Love is all that I can give to you. Love is more than just a game for two. So your love can make it. Take my heart, but please don't break it. Love was made for me and you.
ตอนนี้เราก็มา standby ที่หลังเวทีแล้วนะครับผมเราจะเริ่มเล่นในช่วงหลังนะครับ ตอนนี้ก็มีศิลปินกำลังเล่นอยู่นะครับ ไปดูกันว่าเป็นใครนะ
เยี่ยม
เอาขอเสียง ชูมือไอเฮีย
iHear
พี่
ดีโซ
วันนี้ก็ จบงานแล้วครับผม
จบแล้วค่ะใช่ค่ะ
สวัสดีครับวันนี้โซโล่ยับเลยฮะ
จ้า
คนไหนคะ
ยับนี่คือหน้ายับเลย
ขอบคุณแซดด้วยนะครับขอบคุณฟองด้วยนะครับ
แซดวันนี้ แซด man of the match
เป็นตากล้อง เป็นตากล้อง
ใช่
เป็นตากล้องเป็นนักร้อง
เป็นทุกอย่างให้เธอแล้ว
พี่บอย
เป็นมือเปียโน
อืม
เป็นแฟนมือกีตาร์
หมดยัง นี่ดีกว่าคนนี้
แล้วก็คุณสุทินนะครับ
โอ้โหสุดยอด
คุณสุทิน
สุทินวันนี้เป็นนักร้องชายค่ะ
ร้องทุกคีย์
วันนี้เป็นนักร้องชายค่ะ
คีย์อะไรก็ได้
บางทีก็โซโล่บ้างเล็กน้อย
แล้วเดี๋ยวเตรียมติดตามผลงานของรุ่นน้องเราเร็วๆนี้ไม่รู้เรื่องอะไร
แซด ไม่รู้เรื่องอะไร
ใครเหรอ
แซดไง
มึงอะแหละ
ร้องเพลงการ์ตูนไงจ้า
อ๋อ
เฮ้ยอย่าเพิ่งบอกดิ
ไม่ก็การ์ตูนได้บอกได้ว่าการ์ตูน
เดี๋ยวพ้นช่วงโควิดแล้วเดี๋ยวว่ากัน
อังอังอัง
อ๋
โอ
เอราดาชิ้กิ
อ จินจัง
นั่นแหละ
ฮะ
<laughs> โอเคครับสำหรับวันนี้บ๊ายบาย
เย้
เย้